ค่ะสวัสดีค่ะเจวานะคะ อันนี้ไปอยู่สมเด็จนะคะ ทีนี้พอแป๊บหนึ่งนะมาเจอคุณยายนะคะ ค่ะคุณยายที่ขายลอตเตอรี่นะคะค่ะ เดี๋ยวเจวาจะพาไปดูนะคะ พอจอดรถปุ๊บปั๊บแล้วก็มองเห็นคุณยายขายลอตเตอรี่อยู่พอดีพอดีเลย ค่ะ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 ว่าจะขึ้นไปหาคุณยายอยู่พอดีนะคะพอดีแฟนคะเพื่อนให้ตามหาความฝันนะคะพอดีเจอคุณยายอยู่ที่อำเภอนะคะอำเภอสมเด็จเฮานี่แหละค่ะ ตามฝันนะคะ มาแล้วค่ะมาแล้วเจอคุณยาย
อืม
อยู่ใส่กับคุณยาย
อันไหน
อันที่ว่าถืองวดก้อนนะเฮาเอากันนะ
ไอ้89นั่นบ่
คุณยายนะคะที่ไอ้แฟนแกเสียนะคะ ตอนที่เจวาลงคลิปข่าวก่อนนะคะ คุณยายก็ถูกลอตเตอรี่ไปด้วยนะคะ ถูกแทบจะทุกงวดเลยเนาะยาย
จ้าเด้อ
บ่ได้เว้นเลยสรุปแล้วบ่ได้เว้นนึกว่าเพิ่นบ่ถูกสันดอก
อี 89จ้าแม่ใจ
โอ้โหเลขกับเลขดังซ้ำเนาะยาย
โอ้ยแต่ใต้ดินเปิดให้สิได้หลาย ก็บอกคุณนาเลยบอกว่าไอ้อภรเอ้ยยายฝันว่าเห็นแม่เด้อเอาโลดเด้อ8998บ่พลาดโด
โอ้ โอ
ก็เว้าแล้วมึง
้เว้าคักเลยเนาะซึ่งหนูก็บ่ได้ยินว่ะคือไปเน้นเอาแต่4550กับยายว่าซั่น
อยู่ใส่นอบ่ะที่มาถิ่มใส่นอ
ค่ะคุณยายถูกเด้อค่ะงวดก่อนพะนะ มาแต่โคราชกับฟ้ามาหาเจ๊พร
เนาะ
เจ๊พรซื้อตัวใดละยาย
ของงวดว่าหันเพิ่นได้อยู่เด้
ก็ได้ให้แล้ว
นี่เด้ นี่เด้
นาน เป็นยังไงคะคุณยาย
ไอ้เพิ่นได้เก้ากิจไทบ้านนั่นเด้เอามา
เอ๊ท่านได้เอาฮอดเงินบ่ยาย
ไอ้ บ่ ไอ้กันหัวแต่เฮ็ดศพตา
เอาร้านอันร้านอยู่สมเด็จก็ได้อยู่เด้อค่ะ
ไอ้พ่อเฮ็ดศพเพิ่นแล้วก็มาขายตัวนี้ซะก่อนมันมาน่ะนะพอขายตัวนี้แล้วก็จังมาไปว่ากัน
ค่ะคุณยายผินนะคะ เพิ่นก็ได้นะคะ ท่านผู้ชมนี่ไง8 เอ้7 9 8 9บ่ยาย
98เรียกว่า98
9 8
993398
เอ้คือคักแท้ใหญ่
โอ้ยแต่ว่ามี10กับ10แล้วบ่มีหาเกือบตาย
บ่มีหน่อยใหญ่เนาะ
ใต้ดินนะพ่อนกับปีด้
ใต ดินเขาบ่ให้ค่ะ ของคุณยายนะคะ เพิ่นถูกทุกงวดนะคะ สรุปแล้วเพิ่นถูก เอางวดนี้ได้ใหญ่เอาจ้าๆงวดนี้
เออหายใกล้มือ
หากมีแล้วแม่นบ่ หากจักสิตัวใดให้ต้องรวบรวม
เออจักสิโตได้จักสิโตได้
คูณหารซะก่อนเนาะ ค่ะงวดนี้ก็คุณยายเพิ่นก็ถือคือเก่านะคะ ที่จะว่าลงไปเนาะค่ะเนาะ มักตัวใดยายงวดนี้เฮา
มักศูนย์
นี่ เก้ามาบ่
บ่มาก
8ดิ
แต่18กับ7คือ8กับ7คือ
8เนาะ8กับ7เนาะโอ้น่าจะโอ้เนาะ8กับ7เนาะ
คือ
อันเบิ่งเด้ออันเขาให้มาน่ะซี่มีบ่ยาย ซี่มาบ่งวดนี่
มากญาติอาจลงลางอาจจะเป็น 40แต่ว่า0นี่ญาติลงลางกับ4
นี่ เพราะว่าวันหยังก็ฮึ
วันพุธ
วันพุธเนาะ
วันพุธมี4มี1มี7มี2เลขวันพุธ4ตก
ค่ะค่ะ มีซี่มีหนึ่ง แต่งวดนี้หักมีนั่นเนาะตัวมากในใจเนาะงวดก้อนนั้นยายเล่าความฝันให้ฟังค่ะถือเป๊ะเนาะ
เพิ่นกลับมาบ้าน
เออ
กลับมาบ้านปุ๊บ
ค่ะ
แม่ก็เลยว่าทินคืองามแต่ยายซื้อทินเนาะแต่ใส่เสื้อมากันแรงแล้วหัวลายขาวจูนพูนอยู่สิ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพิ่นแล้วมากก็ดีละมันบุญบ้านเฮาบุญคุ้มเฮา
ค่ะ
สะดุ้งตื่นเฮ้อแม่ให้เลขอีกแล้วบ่ต้องตี 9889
ฝันเนี่ยค่ะ อ๋อ
เพราะว่าถ้าฝันเห็นแม่มันได้ประจำโอ้แต่ก็เปิดยังสิได้หลาย
ค่ะ เนาะยายเนาะ
จ้าป้าป้าจ้า
<laughs> อ่า
จ้า
อันผู้ใหญ่ได้นอนค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะผู้ใหญ่ค่ะ ค่ะ เอ้า เธอจะกลับแล้วเหรอ
จ้า
เอาเจ๊พรเธออย่าเพิ่งกลับเด้อ <laughs> นึกว่าเธอจะไปกับผู้ใหญ่บ้านแล้ว <laughs> ว่าไหนได้เพิ่นนั่นเพิ่นสิ้นตรงแต่กับผู้ใหญ่บ้านได้ไหม <laughs> ไม่ฉันมาแล้วก็มาหาเธอจะเห็นคุณยายนั่งอยู่ตรงนี้ ก็เลยว่ามาหาคุณยายก่อนอันนี้ผู้โชคดีนะคะผู้ฝันแล้วเป็นจริงนะคุณยายเห่านะคะ คุณยายพิณนะคะเด้ออันนี้อยากบอกแฟนครับอยู่เด้อค่ะคุณยายเพิ่นขายลอตเตอรี่นะคะของเจ๊พรนะคะขันผู้ใดสนใจนะคะยายหวานสิท้ายให้เบิ้งเด้อค่ะเด้อ เพื่ออยากได้หวยตัวใดก็ซ้อยยายนะคะเพราะว่าแฟนเพื่อนน่ะก็เสียแล้วค่ะบ่มีไผนะคะ
ซอยยายเนี่ย ลูก
ลูกเพิ่น
ก็เป็นออทิสติก
ก็เป็นอหย่างก็ยาย
เด็กพิเศษ
เด็กพิเศษเนาะค่ะเว้าฝรั่งบ่เป็นเอ๊ะจะได้ล่ะพี่น้อง เบิ่งเดี๋ยวปานนี้ล่ะสุเฮานะก็บ่มีไผมีจักคนดอกหว่าเจ๊ว่าแฮงบ่มีหยังเด้อ เอ๋เธออยากได้เนาะยายเนาะเลขตัวใดก็เบิ่งซอยเดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องคุณยายพิณเฮานะคะ
จ้า
มาหาเจ๊พรได้บ่ได้ว่ายายอยู่นำได้ทีแรก เธอเพิ่นอยากได้นะคะพี่น้อง เธอมีตัวมากกะโอนเงินมาได้นะคะเอ๊ะเฮาส่งไปจะได้เลย
ก็ให้เจ้าพ่อไอ้เกนั่นพาไปส่งก็ได้
บอก
ไอ้พ่อพาไปก็ได้
โอ้เธออยากได้ลอตเตอรี่นะคะ
ไอ้พ่อไอ้
ของคุณยายเพื่อนนะคะผู้ใดที่
พ่อพาไป
อยากซื้อนำคุณยายนะคะ
อยากซอยอยาก
อยากซ้อยหรือคุณยายใบเท่าไรใบละ100 เนาะยาย
ใบละ 100
อยากได้ตัวใดก็บอกได้นะคะเดี๋ยวซิส่งมาให้เนาะค่ะยายเนาะ
จ้าให้อาพรพาไปส่ง
ค่ะ FC เฮานะคะช่องเจวานะคะผู้ใดอยากรวยนะคะเลย คุณยายเพิ่นขายเพิ่นกระทือเข็นอยู่บ่ค่ะเพิ่นถูกจัก2 ใบเนี่ยคุณยายนึกว่าไม่ถูก งวดได้ก็บ่ได้เว้นเลยนะของคุณยายเนาะสรุปเนาะบ่ได้เว้นเลยนะคะ
จ้า จ้า เวน บ่ถึกลางก็ถึก้เทิงบ่ถึกเทิงก็ถึกใต้ดิน
โอ ยคือ สุดยอดเลยคุณยาย ฝันว่าจะได้ก็งวดนั้นว่าแม่ให้มาได้เนาะ
แม่ไปมาหาแม่อยู่สี่แยก แต่ว่าฝันเห็นแม่น่ะแม่โลดบ่ต้องตี
8998
บ่ต้องจ้าจ้าจ้า
โชคดีค่ะโชคดีค่ะ ฝันทั้งแม่นอีหลีฝันอ่ะยามใดก็แม่น กันทั้งยอมแล้วอยู่แม่น เนาะยายสุดยอดเลยเจ้า ต้องพาเราไปขายพอเนี่ยเมื่อไรดอกพาเราไปขาย
ก็พาเราไปขาย
อืม
ก็พาเราไปแล้วก็นั่งอยู่จังซี่แหล้ว
ไอ้กระเมียนเดี๋ยวเฮ้ยเราเอ็ดหยังบ่ได้อุ้ยกระเมียนเราขับรถปิดแต่เราสิของเดี๋ยวนี้
ไว้เราก็ไปเลยแล้วบริการหยัง
กันไปบอกอีแบง แบงแต่เอาลูกตัวมือบ่ได้บอกกันว่ากันจะไปหันจะไปนี่ อีแม่ก็พูดเป็นหลายแต่เพิ่นว่า ค่ะคุณยายเฮาเด้อค่ะโตเพิ่นน่ะบ่ทันได้ได้เนาะยายเนาะรออีกจักหน่อยก่อนแต่ว่าซี่มาแน่นอนแม่นบ่ยาย
สี่
ค่ะ
บ่คือ
บ่คือเนาะ
ศูนย์แน่นอนแต่สิลางสิท่งบ่ฮู้
ศูนย์แน่นอน เออหักศูนย์มา
นะแน่นอนศูนย์
โอ้หักจักสิล่างสิบนเนาะยายเนาะอีกตัวหนึงเด้อบัด
อ่า ขอเป็นเจ็ด
ขอเป็นเจ็ดเนาะโอ้ค่ะค่ะค่ะ
แต่ว่าลางเทิงน่ะยายบ่ฮู้เด้อ
ค่ะค่ะค่ะ
แต่ว่าแน่นอนอยู่
ค่ะคิดว่าเนาะยายเนาะเออค่ะค่ะอันนี้คุณยายเพิ่นเว้านะคะฝากไว้ท่านผู้ชมนะคะเป็นแนวทางสะก้อนดอกตอนนี้ใกล้ๆมือกับจังสิจะจ๋าอีกเนาะยายเนาะ
อ่า อ่า ว่ากันไหมเออจะอีกเทื่อนึงอยู่
เออให้มันจะจ๋าอีกเทื่อนึงนะคะก็อย่างที่เว้าแหละเด้อค่ะ
แต่ว่าต่อ
โอ้ยอยากซอยลอตเตอรี่ได้อยากรู้จักได้ว่าตัวใดอันอยากซื้อเด้ เนาะค่ะยาย
ถึกหลายเนาะไปเอา6 ล้านก็พอแล้วแหละ
อืม
แม่นบ่ต้องเอา
ไม่
ไม่อยาก
หลายดอกเอา
เอาหลาย
ได้หลาย
หกล้าน
ว่าใบเดียวก็พอแล้วเนี่ย
แค่จะเอาไปเฮ็ดหยังหลายๆอ่ะ
แม่น
เป็นหนี้2 ล้านใหญ่เลย
ครับ
เอออยากได้แค่6 ล้าน
หกล้านก็พอ
บ่
หลาย
ลูกหลาน
ไม่อยากได้หลายหลายก็หันหนูอยากได้
นอนบ่หลับอีกลูก
อยากได้บ้าง3 ล้าน
ขี่รถมาผู้เดียวบ่
ค่ะบ้าผู้เดียวใหญ่
แล้วเอาหลานแล้วบ่
ยังหนูท่านได้ไปเลยนี่นะ
เออ
ไปเอาแม่มัน
เฮ้
ตัวนี้
นาฬิกาก็บ่ได้ใส่ทานซ้ำมาสิมาใส่ทานกันลืมผ่อน
ไป ซื้อทานเมื่อใส่พร้อมยาย
สิเฮ็ดเป็นอย่ามาลายตาย ไผสิเฮ็ดเป็นสิตัวสิไปแล้วบ่
ไหน ก็ที่พุ้นแล้วอันพาเราไปตลาด
ไปตลาดบ่ โอ้ยเฮ็ดจังได๋มันมือจะได้ใหญ่มือแรง
แล้วรถพ่วงก็อยู่เฮียนน่ะพ่อนเด้ให้ลูกชายไอ้ลูกชายขับไปส่ง
โอ้ให้อันเขาอีจ้อบอกมา
เออ
บอก ฮัดครับเน็ตผ่อน
อันนี้ก็กำลังอยู่แต่ว่ากะ
โมเมนก็คือเว้าน่ะมันถูกได้เพราะว่าการที่เราหัดขับนะคุณยายกับลูกก็จะได้ไปด้วยไม่ใช่อะไรหรอก
เออ
ก็แม่ความลาวเด้
ยายก็บ่ทันได้ว่ากล้าออกถนนใหญ่แล้วเด้
บ่
เออ
ถึงเจ้าก็เลี่ยๆเลี่ยๆไปทีแรกเฮาอะค่ะ
อืม ขับได้อยู่เพราะว่าลูกชายเพิ่นหัด
เฮาหัดเออ ถ้าตามหลักเนาะค่ะแม่นมีลูกมีเต้าก็บ่อยากให้ขับพุ่นละไว้เพราะว่าวัยนี้แล้วก็มันก็บ่ได้ยายนะเป็นห่วงนะคะ
แม่ แม่ไว้ดีกะ เออไอประสาทมันบ่นี่คือจังเออ
เนาะ มันบ่แม่นคือว่าสมองอย่างอื่นยายนั้นเร็วอยู่ดอก
เออ อ่า
แต่ของเทคโนโลยีนี้เฮาสิบ่เก่งปานใดเด้อยายถ้าตามหลักคันแม่นหนูเว้าได้เนาะก็แทบจะบ่อยากให้ขี่พุ่นล่ะ
นี่แม่น อืม แม่นแต่ว่ามัน ก็บ่อยากขี่ดอกเพียงแต่ว่ามันสิบ่มีไผซอย
เออ บ่มีไผซอยเนาะยายเนาะพาไปพามาเนาะค่ะยาย
เออ แต่ว่าจ้างเขามื้อละ200 300ก็กำไรเขาไปอยู่พุ่นหมด
ก็บ่ได้มันก็ไปกินอยู่พุ่นหมดแล้วเนาะพ่อเนาะ
เออ
เอาจักสิสมมุติเฮาต้องวางแผนว่ามื้อนึงมันจักจุดที่เฮาไปนั่งน่ะพ่อจังสิหมดอัน
เออ
เอาจุดนึงอยู่ไสกรุงไทย จุดที่สองหน้าอำเภอแม่นบ่จุดที่สามก็คือเซเว่นจุดที่สี่คือตลาดสิบ่หมดจะบ่ยายเพื่อฮอดวงกลมไ
อืม
สงสารเออ
ปฮอด มันก็สิบ่หมดจะบ่ แม่นค่ะแม่นอีนางนั่นเก่งบอกโอ้ยเอาเหล้าไปวางแป๊บแป๊บแป๊บไปรับน่ะบ่ได้ยากโทรเช็คเดี๋ยวคู่มื้อนี้มันโอเคแล้วเรื่องโทรนะยายไกลปานใดมันก็บ่ได้ย้านดอก
ก็แบบไอ้ แม่น
ความหมายนะ ตาบ่อยู่ก็ลำบากแล้วเนาะยายเนาะ
ลำบากคนขับนี่ล่ะเรื่องขายบ่ย่าน
แม่นเรื่องขายเราบ่ย้านยายนั่นเอาจังซี่ว่ะ เอาไปวางรถวางใส่เราบ่ได้ย้านว่าแต่ให้มันหลับโทรกิ้งนะให้มันหลับเนาะยายสมมุติว่าเออเรามันเก่งอยู่แล้ว
อ่า ค่อยๆไปซะก่อนมันเพิ่งงวดแรก
อืม บ่เป็นหยังเด้อเฮาก็สิมีลู่ทางอยู่ดอกค่ะคุณยาย
อืม เออเออ
ว่าเฮาสิอั่นเฮ็ดจั่งใดจั่งใดต่อไปจั่งซี้นะเออ
เออ ต้องไปทางไหน ค่อยๆไปดิเขาจะก้าวเล่หลาย
ยังดีเด้คุณยายยังอั่นมีจิตใจที่สู้อยู่
ต้องสู้
ส่วนหนูก็เป็นจั่งซี้ละยายแต่กี้นะ
เพราะว่าถืออ้าวขนาดโทรศัพท์ก็ขี่โทษจังไดจะมาถือเขาเว้าพื้นทั้งโทรศัพท์คือสิมันปวดจากได้ลอตเตอรี่
บอก
ไอ้เล่านั่นมักยากมักลำบาก
อืมเขาอยากซื้อ <laughs>
ไอ้เราขายผู้อื่นแล้วได้พันสองพันแล้วก็ไปเปิดขายอยู่หน้าบ้านกินกับลูกแล้วจิ๊กจิ๊กจอกจอกก็ได้
อ๋อ
คุณนาสิฮู้บ่หน้าบ้านน่ะลงน้ำแข็ง60ขายได้เศร้าถุงใส่บ่เคยได้จักเทื่อ
อืม อืม มันก็บ่ได้หลายเนาะยายเนาะเออ
อาศัยก็มาแซ่เออ แล้วขนมหมดถุง30ห่อจังสิได้5 บาท
ถูกต้อง
ก็ขายบ่หมดจักเทื่อ
เฮาซื้อ50 บาท
เออ
เฮาก็มาขายได้55 ก็ได้5
เออ
บาทมันบ่ได้หลายดอกแม่นค่ะ
ก็ชั่วสิหมด น้ำแข็งก็ละลายเป็น
แม่นค่ะ เพื่อเฮา
ก็ขายได้เออสมมุติขายได้มื้อละพันน้ำเขาก็ยังพอขายนี่มื้อ 200 200 ร้อยเดียว
อืม แม่นแม่น ทางเฮ็ดไปเนาะยายตื้มเดียวไปซื่อๆคือว่านะ
เออ อาศัยว่าเฒ่าอยู่เฮียนอยู่ก็เฮ็ดตื้มกันไปซื่อๆอันนี้เขาบ่อยู่เขามานักด่านขายอยู่หั่นมีแต่สิถอยลงถอยลง
เออ แม่นค่ะ แม่น
ไอ้คุณนางฮู้บ่เงินได้สิซื้อของเขาเฮียนหา6,000ว่างั้นเงินถึกลอตเตอรี่งวดก่อนเด้
บ่ โอ
ยายได้มาซื้อได้ข้นมข้าวต้มได้ข้าวใส่เฮียน
อื
ยายนี่ต้องซื้อข้าวก่อนอื่น
ม ประการแรก
เออ
อืม
แล้วก็แต่ที่เหลือก็เก็บไว้แต่ซื้อต่อ
แม่นค่ะแม่น
คือสิบ่จกทุนเก่าเขาเลยทุนลอตเตอรี่นะ
เออค่ะค่ะค่ะ
นี่แล้วแต่ว่าถ้าว่าไปนั่งขายอันนั้นปุ๊บใส่ละเข่ามันบ่ได้
อืม แม่น
อาศัยกินกับลอตเตอรี่ยอมรับอาศัยกินกับถือเลข
อื ม ค่ะค่ะค่ะ
คนเขาบ่เข้าใจว่ายายอยากอุ่นอยากว่า
แม่นค่ะ
มื้อเช้านี่จังได้กับพวกขายลอตเตอรี่ขายเขาซะนะ
อืมเขาอยากได้เนาะยาย
เขา เออเขาไปเมืองเลยเนี่ยเขาต่อได้แค่88
อื ม
โอ้ยเดี๋ยวจะเฮ็ดบาปจะเลยโถ
เนาะ เฮาก็อยากเฮ็ดเฮาก็อยากมีงานทำ
เห็นบ่ เออแล้วอีกอย่างหนึ่งคนก็หัวแต่นี่10มื้อ20มื้อมันสิเป็นจูดไปมันเป็นไปบ่ได้แต่ขับไปได้อยู่แต่ว่าต้องคือจังอภรเป็นลูกสะลูกเขยแล้วเป็นจังซี่แล้วเขานั่งข้างๆ
อืม แม่นค่ะ แม่น ค่ะค่ะ ค่ะกำกับ
เขาก็ขี่เออกำกับ
แม่น
จักอาทิตย์2อาทิตย์ก็สิแข็งขึ้นหลาย
บ่ยายเฮาอย่าฟ้าวเว้าหยังตัวนี้เฮาใช้หัวคิดซอยเดียวก่อนว่าควรจะเฮ็ดจั่งใด
อืม แม่น
เอาจั่งซี้ ยายนั่งไปนั่งมาเนี่ยมันก็สิชินอยู่ดอกหนูว่า
แม่น
ชินแล้วก็กับการขี่การหยังมันสิแม่หนูว่าเนาะ
แม่นเออ
เฮาต้องพิจารณาญาณซอยเดียวซะก่อนค่ะยายเพื่อเฮาสิอันนั้น
อืมแม่น คนเฮาที่ทุกข์
มันแม่นอยู่แล้วว่าซุ่มเขามีเงินเขาก็อยากซื้อน้ำเฮาไปเลยแต่ว่าเฮาผัดกำไรน้อยเนาะพยันบ่พอเลี้ยงเจ้าของคือหลาย
แม่น เออ เออ เอา ไอ้ช่วงกับพ่อนเอากลับไปซื้ออยู่กสิน
ค่ะ
85 บาท
เออ
50 ตังค์
ค่ะ
เพิ่มจาก40,000ถ้วนเป็น42,550 บาทที่นี่ถ้าขาย85 บาท 50 ตังค์ก็ได้2,500
หมดวิกนะ
เออ
อื
ก็โอนของให้อภร40,000
ม ค่ะ
เจ้าของก็มาได้
อืมอืมอื
42,500เจ้าของสิได้หา2,500เท่านั้น
ม 2,500แค่นั้นอันใดกระทุนให้เนาะน่ะกะ
เออ เออ แล้วก็เดือนหนึ่งสิได้
อ๋อ
5,000จะขาย 85 บาท 50 ตังค์
อืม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 
แต่ขี้มุกขี้หมายังว่ากับ86 87คือเขาแค่นี้
86 87เนาะอื
เออ
ม ก็แม่นหั่นน่ะ
แล้วก็ต้องโอนเข้าไปเขาพุ่นบอกเมืองนอก
อืม ไปคุณยาย ก็รบกวน <laughs> ค่ะคุณยายเพิ่นนะคะเพิ่นจะไปขายลอตเตอรี่นะคะกับเจ๊พรนะคะเจ๊ว่ากันอยากมาอยากไปขายน้ำเขาถ้าได้เดี๋ยวนี้เอ๊ะจังไหนลูกเต่าเดาดากเฮ็ดจังได จังสิมีคนเอาค่ะอยากไปนำแต่หลานหลานยากหลาน
แต่คนสอง
ผู้เดียวค่ะ
ผู้เดียว
สงสัยมานั่นรถยายอยู่โรงเรียนเอปัญญานะอืม
บอกเข้าไปหาบอกคุณเลย
มันบ่หนูสิรับเอาน้ำรถตู้เพิ่นอยู่นี่ที่จริงมีรถไปส่งอยู่เหินมันบ่มีคนอยู่เหินนะมันนี่ยาย
โอ้ เออเลยมาด่าเขาพี่
แม่น สนุกกับบ่ยากล่ะป้าเจ้าเขาเมื่อละป่านนี่
ถ้าเราไปตลาดก่อนเฮ้ยจะข่าว
ไปยามใดลืมทุกครั้งถามไอ้พรลืมหลานเขาถึกได้ตลอดข้อมีแต่ไปอ่ะยายอันนี้ผัด
ลืมหลาน ค่ำมืด
แฟนครับผัดอยากให้มาถามหน่อยคุณยายเจ๊มาถามยายพินหน่อยแกถูกหวยไหมผัดมาตามละให้ละ
เราก็ได้สองใบ
แล้วถูกอยู่ผลแล้วบ่ได้เว้นเลยสรุปแล้วบ่ได้เว้นแล้วมีดวงเนี่ย
เรา เราได้อยู่สองใบ
นี่นะยายที่หนูถามหานะเจ๊ว่า
จักเอาไปขึ้นบ่บุเราบ่ทันได้เอาไปขึ้นซ้ำบ่
คนมีดวงคือยายพินต่อมาก็คือคนเจพร
บอกเจ้าบ่ทันได้เอาไปขึ้นนี่เนาะ
อันนี้ฝันน่ะนะ
เออ
ยังนี่ท้ายลำลาวแหละเมื่อกี้นี้นะ
บ่ทันได้เอาไปขึ้นอยู่เออ เพราะว่ามื้อนั้นเราเอาให้เบิ่งอยู่
เออ เออเราบ่ท่านได้ขึ้น
เพราะมันยากงานตัวนี้เขาก็มาต่อตัวนี้
เออ เออ
เออหั่นนะเรารู้จักอันนั้นเลย
ไปสู้กันไป นี่กันเด้อ
ไปยายมื้อใดบ่ว่างหนูก็สิพาไปอยู่ดอก
จ้ะ
เดี๋ยวสิโทรหาไอ้เนี่ย
เออ
อ่า
มันว่ามื้อนี้ไปไสอยู่บ่คันไปไกลๆก็อยากพาเราไปเออ
ไป นอนยามไปอันหันก็ดีเนาะเออเอาเราไปนำนะแม่
บอกเราไปนำแล้วก็มีหมู่มีหยังนำนะพร้อม
นึงเอาเราไปนำเราก็ขายนำมองที่ที่เฮาไปอันหาอันนั้น
เออเราบ่ได้ย้านเรื่องขายนะขอให้พาเราไปเดี๋ยวนี้นะ ให้หนูว่างคันสิโทรหาหนูต้องมาแต่เช้าได้เอาลูกไป2 โมงเนี่ยมาเลย หนูนะอ่ะโอเค คุณยาย
จ้า
ค่ะแฟนคลับก็อย่าลืมเด้อค่ะ
เดี๋ยวสวัสดี
เด้อค่ะ แฟนคลับจ้า แฟนคลับของเจวาเด้อค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจวาเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจ
สู้สู้ชีวิต
สู้ชีวิตแต่ได้คุณยายแฟนเราบ่อยู่นะคะ เราก็ได้ เจ๊พรก็ได้พาเราไปขายนะคะ
เออ
ว่างๆเจ๊วาก็ยังได้พาเราไปอยู่ดอกหาเวลาว่างกันสิบ่มีค่ะเราขับรถบ่เป็นค่ะแต่ก่อนนั้นพันมีคุณลุงเนาะ
เออเลือดตนลาวนะเลือดตนเดียว ซอยเออซอยเบิ่งอุ้ม
อ่า
คุณลุงเราไปขับรถเป็นคุณยายไปขับบ่เป็นนะคะใส่รถสิโตอยู่ไสอันนี้ โอ้ไปไปยายไป เออเออเออ โอเคโอเคงวดหน้า เพิ่นก็มีแล้วหลักตัวในใจอุ๊บไว้สะก้อนให้คุณยายเพิ่นขายลอตเตอรี่ได้หลายสะก้อนจังซี่อันนั้นดอก เอาโอเคเนาะยายเนาะ
จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะตัวในใจก็มีนะคะของคุณยายแต่อยู่ในบ้านนะคะ
ไป
ค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะรวยๆเฮงๆนะคะขอบคุณค่ะสวัสดี